สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร วันนี้เวลา 19:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมนวมภูมินทร์อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรซึ่งสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 170 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักรจากการลงนามในสนธิสัญญาเบาริงเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2398 ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับเซอร์จอห์นเบลริงผู้บัญชาการอาณานิคมฮ่องกงของอังกฤษในขณะนั้น โดยสนธิสัญญาเบลริงนับเป็นสนธิสัญญาการค้าฉบับแรกของสยามที่มีกับชาติตะวันตกเป็นสนธิสัญญาสำคัญที่นำสยามเข้าสู่ระบบการค้าเสรียุคใหม่ที่เป็นสากลทำให้สยามในยุคนั้นมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วปัจจุบันความร่วมมือระหว่างการทั้งด้านการค้าและการลงทุนการศึกษาและวิทยาศาสตร์การป้องกันประเทศและความมั่นคงรวมทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมดำเนินไปด้วยดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรี 11 ชุดอาทิเพลง Anything Goes ของโคพอเตอร์การแสดงกลองสวนสนามการแสดงโซโล่ของนักดนตรีเพลง My Grandfather's Clock ซึ่งเป็นบทเพลงยอดนิยมในหมู่วงดุริยางค์ในสหราชอาณาจักรและเพลง First Light ที่เรียบเรียงใหม่เพื่อโซโล่โดยใช้คอร์เน็ต นอกจากนี้ได้บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพลงมาร์ชราชวัลลภและเพลง 40 Years On ของวชิราวุธวิทยาลัย สำหรับวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรมีหน้าที่หลักในการสนับสนุนการเฉลิมฉลองงานพระราชพิธีรวมถึงการแสดงดนตรีในกิจกรรมขนาดใหญ่เช่นการแสดงในนัดชิงชนะเลิศ FA Cup ต่อหน้าผู้ชมฟุตบอล 80,000 คน วงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรประกอบด้วยนักดนตรี 17 คน มีรากฐานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1767 ซึ่งพัฒนามาจากการให้จังหวะกลองในการเดินแถวทหาร รวมถึงการส่งสัญญาณต่างๆในค่ายทหารและสนามรบ และได้รับการพัฒนาฝึกฝนและก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปีคริสตศักราช 1903 โดยก่อตั้งเป็นโรงเรียนดนตรีราชนาวิกโยธินเพื่อเป็นแหล่งผลิตนักดนตรีคุณภาพ นอกจากนั้นยังมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยลินคอล์นสหราชอาณาจักรทำให้นักดนตรีที่ผ่านการฝึกฝนจากโรงเรียนแห่งนี้มีโอกาสจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาดนตรี นอกจากบทบาทด้านดนตรีแล้ว นักดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรยังได้รับการฝึกปฏิบัติทางการทหาร จึงมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ และเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลสนาม ตลอดจนสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานพลเรือนของสหราชอาณาจักรด้วย และในโอกาสที่ประเทศไทยและสหราชอาณาจักรมีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 170 ปี วงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร จึงเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมแสดงดนตรี และเฉลิมฉลองในโอกาสครบ 170 ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักร ถือเป็นโอกาสอันดีในการระลึกถึงพระราชมัยตรีอันแน่นแฟ้นของสองพระราชวงศ์และมิตรภาพระหว่างประสบนิกรของสหราชอาณาจักรและประเทศไทย เมื่อจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบแก่นาวาเอกแมทธิวเจอราร์ดไวส์หัวหน้าวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธิน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นาวาเอกแมทธิวเจอราร์ดไวส์หัวหน้าวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกได้แก่กลองเล็กวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกริชของหน่วยคอมมานโดราชนาวิกโยธินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
Thank you very much.
Thank you very much.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้เวลา 14:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสราวุธเลี่ยนเส้งอาสาสมัครทหารพรานนันทวัฒน์รงรักอาสาสมัครทหารพรานอินทรีโตมอนอาสาสมัครทหารพรานอดุลรอมานจิใจและอาสาสมัครทหารพรานอังสกรสุขสมานกำลังพลที่บาดเจ็บจากเหตุระเบิดและยิงเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดจรยุทธ์กองร้อยทหารพรานที่ 4916 ขณะเดินทางกลับจากลาดตระเวนเหตุเกิดบริเวณถนนสายอำเภอศรีสาครอำเภอจะแนะหมู่ที่ 2 ตำบลศรีบรรพตอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2568 และเข้ารักษาณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้ง 5 คนรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่เอกอิสมาแอนิวาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดนราธิวาสที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงเหตุเกิดบริเวณบ้านตะปิงติงงีหมู่ที่ 1 ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 และเข้ารักษาณโรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่นายหมู่เอกอิสมาแอร์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ